สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้ว เวลาเก่าเวลาเดิมจ้า มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตกับข้าวให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ มีหยังแหน่เฮ็ดไปขายมื้อนี้ก็บ่หลายอย่างหรอกจ้า อันนี้ก็สิคือแกงเห็ด แกงเห็ดขอนขาวบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ เนี่ย แกงใส่บวบ ใส่ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ แกงบ้านๆ ยังบ่คือบ่บ่มีผักหวาน ถ้ามีผักหวานใส่มดแดงก็สิแกงอีกแบบหนึ่งค่ะก็สิแกงแต่นี่ยังทันได้มีก็แกงแบบนี้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ มีแกงผักหวานโอ้ยแกงเห็ดใส่บวบใส่นี่ แล้วก็สิมีน้ำพริก น้ำพริกปลาทูมื้อนี้พอลูกค้าเรียกร้องมาบอกว่า คือบ่เฮ็ดน้ำพริกมาขายแหน่จ้าว่าซั้น มื้อนี้ก็เลยจัด ตอนเฮ็ดขายก็คิดบ่ออกดอกค่ะว่าสิเฮ็ดหยังขายแหน่ ถ้าลูกค้าว่าอยากกินหยังบอก บอกว่าอยากกินนั่นอยากกินนี่แม่ค้าก็จัดให้จ้า นี่ก็น้ำพริกปลาทูก็บ่ได้เฮ็ดเผ็ดหยังหลายดอกจ้านี่ก็สิเฮ็ดเป็นชุดละยี่สิบบาทก็สิอันนี้ตักถุงละสิบบาทก็สิมีไอ้ผักลวกเนาะจ้ะเนาะผักกาดดอกลวกจ้ะนอกน้ำแข็งไว้จ้ะลวกแล้วก็สินอกน้ำแข็งไว้อ่อนๆรู้สึกว่าก็สิมีสะเดาอยู่สองกำมีแต่ยอดบ่มีมื้อเช้ามีอยู่สองกำแม่ค้าก็ซื้อมาสองกำจ้ะนี่มีหยังอีกกับข้าวนี่ขาดบ่ได้เลย หาซื้อโลละแปดสิบบาทพี่น้องเอ้ยผักขี้เหล็กว่าขี้เหล็กแกงใส่หนัง แกงใส่หนัง จากโลละสามสิบบาท มาขึ้นโลละแปดสิบบาท ขึ้นเท่าโต โอ้ยตายตายขึ้นทุกอย่างเด้อค่ะเด้อของเนี่ยเลยจัดให้ตามคำขอจ้า ได้แล้วก็สิแกงขายจั่งซี้ล่ะ แกงใส่หนัง แม่ค้าบ่กิน แต่แม่ค้าเฮ็ดได้ค่ะสิมีหยังอีก มื้อนี้ก็สิเป็นของแห้งเนาะค่ะเนาะประเภทของแห้ง ของแห้ง นี่ปลาหัวขาด ถุงละยี่สิบบาท อันนี้โลละ ตอนแรกโลละสามร้อย แต่ไปซื้อมื้อเช้านี้ มันขึ้น ครึ่งกิโลร้อย ร้อยหกสิบ เนี่ย ก็แสดงว่าขึ้นโล โลละยี่สิบบาทได้พี่น้อง แพง เอามาเฮ็ดขายแล้วก็บ่ได้ใช่ว่าจะขายได้กำไรดอก บ่แม่นว่าขายมื้อเดียวเบิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นปลาทู ปลาทูทอด ตัวละยี่สิบห้าจ้า ตัวใหญ่แน่อยู่ปลาทูมื้อนี้ มีไซส์น้อยแน่แม่ค้าก็จะไซส์น้อยมาขายตัวละยี่สิบนะคะ อันนี้ก็หมูพวงคือเก่าขาดบ่ได้ พวงยี่สิบบาท นี่จ้ะ จักใหญ่จักน้อย เฮ็ดมื้อละห้าสิบพวงจ้ะ บ่มีแรงเฮ็ด แม่ค้าก็ได้คนเดียวจักแล่นหน้าแล่นหลังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิอั่นตักกับข้าวก่อน เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บัดทีนี้ก็แพ็คของเสร็จแล้วเนาะค่ะ พร้อมที่สิออกขายแล้วจ้าบัดทีนี้ นี่ล่ะ แกงเห็ดถุงละยี่สิบบาทที่เคย อันนี้เบิ่งแล้วนะจ๊ะ ยี่สิบบาทเท่านั้น อันนี้ก็ยี่สิบบาทจ้า แกงขี้เหล็กใส่หนัง อันนี้สูตรน้ำพริกก็สิไปเฮ็ด จัดอยู่ร้าน อันนี้สิบบาทเนี่ย อันนี้ถุงหนึ่งผักก็ประมาณกำหนึ่ง ก็สิมีมะเขือนำ มะเขือนำ ผักนำเนาะจ้ะ เขือลูกยาวๆ ก็สิใส่เฮ็ดเป็นชุดจ้ะ ชุดละยี่สิบบาท เฮ็ดไปหกชุดเจ็ดชุด อ้าว ทีนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็สิจัดของขึ้นรถก่อนพร้อมออกขายจ้า ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ